ท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึง การเป็นเจ้าบ้านที่ดีนั้น เราพิสูจน์มาแล้วในหลายโอกาส ล่าสุดที่ผ่านมาท่านคงได้เห็นการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก เราไม่ได้ รับงบประมาณในการสื่อประชาสัมพันธ์มากนัก แต่เห็นเลยว่า ผู้เข้าร่วมการแข่งขันนักกีฬาดังๆทั้งหลาย ต่างประทับใจในการเป็นเจ้าบ้านการต้อนรับ มีการลงโซเชียลไวรัลไปทั่วโลก แม้กระทั่ง ทุกคนที่ไม่รู้จักก็ได้รู้จัก อันนี้มาจากธรรมชาติของความเป็นคนไทยที่มีแขกมีใครมาหาเรา เราก็ให้การต้อนรับจากใจ มีของฝากของอะไรไป อันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์อันหนึ่งแล้วนะคะ แล้วงานนี้เราก็มาต่อยอดอีก เราก็จะทำให้ปลุกกระแสการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยมันพลังในตัวเราเนี่ยมันเป็น แรงดึงดูดอย่างหนึ่งทำให้คนมาหามาเยี่ยมมาเยือน โดยไม่ต้องการลงทุนอะไรทั้งสิ้น ลงทุนที่ ความเป็นคนไทยของเราอันนี้นะคะ ดิฉันเชื่อมั่นว่า เมื่อ เราเป็นเจ้าบ้านไทยที่มีมาตรฐานมีบริการที่อบอุ่นแล้ว รู้เท่าทันเทคโนโลยี เข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมของ นักท่องเที่ยว ความร่วมมือกันเป็นเครือข่าย จับมือกันเดินไปข้างหน้า ประเทศไทยเราก็จะโดดเด่นในฐานะจุดหมายปลายทางระดับโลกที่ดีผู้มาเยือน ดีต่อเจ้าบ้าน และดีต่อโลกอย่างแท้จริง ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ภาคการศึกษา ชุมชน สื่อมวลชน และอาสาสมัครทุกท่านที่ร่วมผลักดันโครงการนี้ให้เกิดขึ้น และขอเชิญชวนทุกท่าน เรียนรู้ แบ่งปัน และต่อยอดให้เกิดผลจริงในพื้นที่ของทุกท่านนะคะ และขออวยพรให้โครงการเจ้าบ้านที่ดีดำเนินงานประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะครับท่านณัฐริยาทวีวงศ์และขออนุญาตท่านยังคงอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะครับพร้อมกันนี้ผมขอเรียนเชิญกลับขึ้นสู่ด้านบนเวทีครับท่านฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ และเรียนเชิญเพิ่มเติมครับท่านรองผู้ว่าด้านตลาดในประเทศท่านอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจขึ้นร่วมพิธีเปิดของเราครับ ในโอกาสสำคัญนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ moment ที่ยิ่งใหญ่ moment สำคัญของการรวมพลังของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ
ใช่แล้วค่ะ กับพิธีการเปิดงานนะคะ กับโครงการเจ้าบ้านที่ดีปลุกพลังท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตยั่งยืนค่ะ เดี๋ยวเราจะมานับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ โดยเป็นการให้สัญญาณกับท่านประธานค่ะเดี๋ยวเราจะมีแท่นพิธีวางอยู่ด้านหน้านะคะ และให้ท่านปลัดวางมือลงบนปุ่มนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นสัญญาณในการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ
เชื่อว่าพวกเราพร้อมแล้วครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเราจะเริ่มต้นนับถอยหลังใน 5 4 3 2 1
4 3 2 1
และนี่ครับคือพิธีเปิดโครงการเจ้าบ้านที่ดีปลุกพลังใหญ่ปลุกพลังท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตยั่งยืนนะครับอย่างเป็นทางการในโอกาสสำคัญนี้ครับเรียนเชิญขึ้นร่วมบันทึกภาพด้านบนเวทีเพิ่มเติมนะครับท่านนิธิศรีแพรครับรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
พลตำรวจตรีดนูนกล่ำสุขผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว1ตำรวจท่องเที่ยว
คุณณัตยาแพงคุณครับรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
คุณวาสนาพงษาปานผู้อำนวยการสำนักท่องเที่ยวโดยชุมชนอพท.ตัวแทนผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนค่ะ
ขออนุญาตค้างไว้สักครู่ก่อนนะครับ และขอเรียนเชิญเพิ่มเติมครับคณะผู้บริหารหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับขึ้นร่วมบันทึกภาพด้านบนเวทีเพิ่มเติมนะครับ ในงานในครั้งนี้ครับเจ้าบ้านที่ดีปลุกพลังท่องเที่ยวไทยสู่อนาคตยั่งยืนเป็นร่วมมือที่เราเห็นได้เลยครับว่ามีหลากหลายภาคส่วนที่ชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงภาคประชาสังคมด้วยนะฮะผนึกกำลังร่วมมือในการเตรียมตัวครับเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตนะคะความรู้ต่างๆค่ะเพื่อเท่าทันนะคะกับยุคสมัยปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเร็วค่ะแล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวไทยของเราเนี่ยนะคะกลับมาดีแล้วก็ฟื้นฟูขึ้นนะคะ
ครับ ถูกต้องครับจริงๆผมเชื่อว่าเรามีเสน่ห์นะครับความเป็นไทยแล้วก็เสน่ห์ของแหล่งท่องเที่ยวที่ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าเราจะเจียระไนให้มีความโดดเด่นแล้วก็ส่องสว่างมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงเวลานี้เชิญชวนนะครับครอบครัวสื่อมวลชนร่วมกันครับเป็นกระบอกเสียงเชิญชวนพี่น้องประชาชนครับสามารถมาเที่ยวชมงานของเราได้2วันเต็มๆเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับวันอังคารที่14และวันพรุ่งนี้อีก1วันวันพุธที่15ตุลาคม2568ครับ
ลำดับต่อไปค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญพันธมิตรภาครัฐและภาคเอกชนนะคะขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ขออนุญาตทุกท่านด้านบนเวทีค้างเอาไว้สักครู่ก่อนนะครับ ขออนุญาตให้ช่างภาพของเราครับได้ทำการบันทึกภาพอีกสักประมาณ 5 วินาทีนะฮะ แล้วก็พร้อมกันนี้เชิญชวนในหลากหลายโซนกิจกรรมครับ สามารถที่จะเที่ยวชม Exhibition Zone ของเราได้ มี 6 โซนด้วยกันนะครับ พร้อมกับ 2 ห้องเวิร์กช็อปของเรา เอาละครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านด้านบนเวทีครับ
ถือว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจมากๆเลยนะคะ